สวัสดีครับ สวัสดี FC ร้านอ.รุ่งเรืองแทรกเตอร์อำเภอนาหว้านะครับ วันนี้นะครับทางร้านเราได้รถเกี่ยวนะครับ หลายรุ่นมานำเสนอนะเริ่มจากคันแรกเป็น DC 93 รถปี 63 นะครับ ใช้งาน 1,900 กว่าชั่วโมงนะครับ แท็กใหม่ 2 เส้น รถสวยๆพร้อมใช้เลย ดูรอบๆคันนะครับ ดูนะครับ รอบๆคัน คันนี้สวยๆเลยนะครับ ราคาอยู่ที่ 580,000 บาทถ้วนนะครับ ย้ำนะครับ 580,000 บาทถ้วนนะครับ ได้สภาพสวยๆแบบนี้ไปเลยนะครับ สวยมากๆนะครับคันนี้แท็กใหม่ 2 เส้นนะครับ ช่วงล่างสวยๆนะครับ Yanmar AW82 GV นะครับคันนี้จดทะเบียนปี 60 คันนี้ถ้าขายตามสภาพอยู่ที่ 265,000 บาทนะครับ ย้ำนะครับ 265,000 บาท รถสวยๆ พร้อมใช้เครื่องดีเกียร์ดี ปั๊มดี แท็กใหม่ 2 เส้น เช่นกันนะครับ เป็นรถเกี่ยว Yanmar นะครับ AW82 GV คันที่ 3 นะครับเป็น รถเกี่ยวคูโบต้า DC 70 G Pro ตู้แอร์นะครับ รถใช้งาน 1,000 ชั่วโมง คันนี้ก็แท็กใหม่ 2 เส้นเช่นกันนะครับ เป็นตู้แอร์ราคาเบาๆนะครับ ราคาอยู่ที่ 725,000 บาทถ้วนนะครับ แท็กใหม่ 2 เส้นเลยนะครับ แท็กใหม่นะครับใครเอาไปใช้งานยาวๆนะครับคันที่ 4 รถเกี่ยว DC 70 G Pro คันนี้ผมลงไว้ที่ 720,000นะครับรถพันชั่วโมงเช่นกันครับ แต่คลิปนี้เอาไป 700,000 บาทถ้วน คันนี้เช็คสภาพพร้อมใช้งานปกติ 565,000 บาทไม่ขายนะครับ คลิปนี้ขาย 535,000 บาทพอนะครับช่วงลงช่วงล่างเช็คหมดแล้วนะครับ เป็นตู้แอร์รถปี 63 นะครับคันนี้เป็นตู้แอร์นะครับคันนี้เป็นรถเกี่ยวคูโบต้า DC 93 G Chris นะครับคันนี้เช็คช่วงล่างเรียบร้อยนะครับ ราคาอยู่ที่ 540,000 บาทถ้วนนะครับ ย้ำนะครับ 540,000 บาทถ้วนรถสวยๆพร้อมใช้เลย คันนี้เป็นเกียวดันพันไร่นะครับ เป็นเกียวดันพันไร่เรียบร้อย ปี 63 เช่นกันนะครับฝาโครงฝาข้างเราใส่ให้ใหม่นะครับ สวยๆเช่นกันนะครับด้านในก็มีนะครับ เป็นรถเกี่ยว Yanmar นะครับ เป็นรถเกี่ยว Yanmar เป็นตู้แอร์ปี 65 นะครับ เช็คสภาพนะครับ พร้อมใช้งานมาคันต่อมากันเลยนะครับ เป็นรถเกี่ยวคูโบต้านะครับคันนี้เป็น DC 70 GH นะครับ รถจดทะเบียนปีไม่5657นี่แหละ รถสวยนะครับ สวยๆเดิมๆเลยนะครับ เบาะผมเอาไปหุ้มอยู่ ราคาอยู่ 245,000 บาทนะครับดูคันนี้เครื่องดีเกียร์ดี เครื่องเกียร์ไม่เคยแกะนะครับ หลังคามีนะครับหลังคามีถอดไว้นะครับ เครื่องนะครับ เครื่องสวยๆเลยนะครับ ช่วงนี้ก็ไม่ได้ค่อยลงรถเกี่ยวนะครับ ก็ใครที่สนใจก็ทัก แชทเข้ามาก็ได้นะครับไลน์ส่วนตัวก็0 9 3 4 9 7 0 7 1 9 เป็นรถคูโบต้า DC 70 GH เหมือนกัน รถคันนี้ใช้งานหลักร้อยนะครับ คันนี้รถปี 64 นะครับ รถสวยๆเลย ราคาอยู่ที่ 445,000 บาท ต่อรองได้นะครับ เบาะเอาไปหุ้มนะครับ สวยๆนะครับ ดูเครื่องนะครับ เครื่องด้านใน คันนี้สวยๆเลย ใครเอาไปก็คุ้มๆนะครับ เนี่ยเดี๋ยวฝาข้างใส่ให้ใหม่นะครับเพราะรถเพิ่งเข้านะครับ ก็ทำคลิปให้ดูก่อนนะครับ ประมาณ 10 กว่าคันวันนี้ ต่อมาเป็น Yanmar นะครับ AW82V คันนี้ราคาเบาๆ 129,000 บาท รถ ใช้งานปกตินะครับ ปกติทุกระบบนะครับ วิ่งอะไรปกติเกียร์เกือไม่มีหอนนะครับ ราคาอยู่ที่ 129,000 บาท เอาไปใช้งานคุ้มๆนะครับสำหรับคนงบน้อยนะครับ คันนี้ เป็นรถกระสอบนะครับ ส่วนต่อมากำลังล้างนะครับ เป็นรถปี 62 นะครับ คันนี้จัดโปรโมชั่นพิเศษคันสุดท้าย ใครที่ดูถึงคลิปสุดท้ายนะครับ ปกติ 455,000 บาท เราไม่ขาย ผมตั้งไว้อยู่ที่ 425,000 บาท พอเกี่ยวดันถังตะแกรงร่อนข้าวนะครับ เป็นตะแกรงเลดแล้วนะครับคันนี้เขาเปลี่ยนมาเช็คมาเต็ม แท็กใหม่2เส้นนะครับ พี่แก้วกำลังล้างนะครับ สวยๆนะครับ ใครดูคลิปนี้แล้วนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อจะทันคลิปใหม่ๆของทางร้านเรานะครับจบ เครื่องอัดฟาง130นะครับพัดนะครับ ตัวนี้ผมให้ช่างศูนย์มาเช็คเรียบร้อยนะครับ เช็คเรียบร้อยพร้อมใช้เลยนะครับ เต็มร้อยนะครับ ราคาอยู่ที่ 135,000 บาทนะครับ ย้ำ 135,000 บาท ใครดูคลิปนี้จบนะครับ หรือชอบเครื่องอัดฟางผมลดให้เลย ลดเครื่องอัดฟางนะครับ ไป 15,000ส่งฟรี300 กิโลเมตร โอเคครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ